จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถบอกความหมายของคำในเรื่องได้ถูกต้อง สอง นักเรียนสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านได้อย่างถูกต้อง สาม นักเรียนมีมารยาทในการอ่าน
มาทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหนังสือทักษะภาษาค่ะ หน้า สามสิบสองถึงสามสิบห้า เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้า สามสิบสอง เลยนะคะ แบบฝึกหัดที่สี่ ดูคำสั่งที่หนึ่งกันเลยค่ะ ดูภาพและเลือกคำที่กำหนดให้ เติมในคำตอบจากเรื่องกลัวทำไม มีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่า ผ้าม่าน หินงอก น้ำตาเทียน หินย้อย ไฟฉาย หนามทุเรียน มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ อะไรทำให้เด็กๆเห็นเพดานถ้ำสวยเหมือนเพชร เด็กๆจะเอาคำว่าอะไรเข้ามาเติม เอาคำว่า ไฟฉายค่ะ ทำให้เด็กๆเห็นเพดานถ้ำสวยเหมือนเพชร ต่อไปข้อที่สองนะคะ เด็กๆอ่านโจทย์ค่ะ สิ่งที่มองเห็นคืออะไร สิ่งที่มองเห็นคืออะไรคะ สิ่งที่มองเห็นคือ หินย้อยและหินงอก มีอะไรคะ มีน้ำตาเทียน เติมลงไปให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่สาม อ่านโจทย์ค่ะ สิ่งที่มองเห็นมีลักษณะเหมือนอะไร หินย้อยและหินงอก มีลักษณะเหมือนอะไรคะ สิ่งที่มองเห็นมีลักษณะเหมือนผ้าม่านและหนามทุเรียนค่ะ หินย้อยเหมือนผ้าม่าน ส่วนหินงอกจะเหมือนหนามทุเรียนนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูคำสั่งที่สองนะคะ ในหน้า สามสิบสาม เลือกคำที่กำหนดให้ เติมในช่องว่างที่เป็นคำตอบ มีคำว่าอะไรบ้างคะ มีคำว่า ถ้ำศิลาเพชร เต็นท์ ก่อไฟ ตะไคร้หอม หนีฝน มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ที่พักของควานช้างในป่า โดยปกติคืออะไร คืออะไรคะ ปกติควานช้างจะพักกันที่ไหนคะ พักกันที่เต็นท์นะคะ เด็กๆเติมคำว่าเต็นท์ลงไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ ขบวนช้างเร่งเดินทางเพราะอะไร เพราะอะไรคะ ขบวนช้างเร่งเดินทางเพราะหนีฝนค่ะ เด็กๆเติมลงไป ข้อที่สาม ทำไมน้ำใสตกใจร้องกรี๊ด น้ำใสตกใจเพราะอะไรคะ เพราะขบวนช้างวิ่งเข้าถ้ำศิลาเพชรนะคะ โดยไม่รู้ตัว เด็กๆเอาคำว่าถ้ำศิลาเพชรมาเติมค่ะ เติมเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อสี่ ผู้ใหญ่ทำอะไรเพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ร้าย ผู้ใหญ่ช่วยกันทำอะไรคะ ผู้ใหญ่ช่วยกัน เติมอะไรคะ ก่อไฟเพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ร้าย ข้อที่ห้า พืชอะไรที่ใช้สุมไฟเพื่อไล่ยุงและแมลง อะไรคะ สามารถไล่ยุงและแมลงได้ ตอบ ตะไคร้หอม ใช้สุมไฟเพื่อไล่ยุงและแมลง ต่อไปค่ะ หน้าสามสิบสี่นะคะ มาดูคำสั่งที่สามค่ะ เรียงตัวอักษรให้ตรงกับความหมายของคำ ข้อที่หนึ่งนะคะ หมายถึงรู้สึกหวาดกลัวต่อภัย คำนี้เราจะสลับที่ตัวอักษรให้ถูกต้อง เป็นคำว่าอะไรคะ คำว่า กลัวค่ะ เด็กๆเขียนลงไปให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่สอง ตรงข้ามกับมืด เด็กๆดูคำค่ะ อ่า เราจะเขียนให้ถูกต้องได้อย่างไรคะ คำว่าอะไรคะ ตรงข้ามกับคำว่ามืด คำว่าสว่างค่ะ เติมลงไปนะคะ ข้อสาม แก้วที่แข็งที่สุด ราคาแพง ใช้เป็นเครื่องประดับ เราจะเรียงคำให้ถูกต้องเป็นคำว่าอะไรคะ เป็นคำว่า เพชรค่ะ เด็กๆเขียนให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ผลไม้ลักษณะเป็นภู มีหนามแหลม เรียงให้เป็นคำที่ถูกต้อง คืออะไรคะ ผลไม้ที่เป็นภู มีหนามแหลม เป็นทุเรียนค่ะ ต่อไปข้อที่ห้า เครื่องใช้ส่องไฟ คำนี้เราจะเรียงให้ถูกต้อง เป็นคำว่า ตะเกียงค่ะ เด็กๆเขียนลงไปให้ครบทุกข้อนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ อย่าลืมฝึกเขียน ฝึกอ่าน แล้วก็ทบทวนบทเรียน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ